สวัสดีครับ เมื่อนี้วันพฤหัสบดีที่สิบสี่ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นี่คือตลาดนัดคลองถม วันพฤหัสยามมื้อแลงนะครับอำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ปอเปียะ สวัสดีครับ จะแซ่บ ปอเปียะทอด รอเปียะทอด นี่ครับปอเปียะทอด อาหารสำเร็จ มีหมด โอ้เป็นแต่แซ่บเนาะอาหารสำเร็จเลย อาหารสำเร็จ สี่สิบบาทมั้งเนาะ สี่สิบบาท โอ้สี่สิบห้าสิบสี่สิบห้าสิบ ร้านนี้นะครับ ห่อหมก โอ้เป็นแต่แซ่บแต่ห่อหมกเนาะ ห้าสิบบาทกว่าห่อหมกห้าสิบบาทเลยครับ นี่ข้างนอกว่าลังตักเป็นแต่แซ่บอาหารไทยเลยครับ ตลาดนัดคลองถมอำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ห้าสิบบาทกับแกงจืดขายดีเลยขอบคุณหลายละ เออ อาเสียแซ่บแบบผัดนะครับ ผัด อืมผัด ใหม่ๆแซ่บๆเลยนะครับก็เป็นแต่แซ่บเลยเนาะ ห้าสิบบาทเลยครับเด้อ อันนี้เป็นยำตีนไก่ อันนี้ยำ ยำรวม ยำปลาหมึก ยำปลาหมึกปูม้าโอ้ปูม้าเนี่ยแล้วเป็นแต่แซ่บครับเนาะ ปูใหม่เลย ห้าสิบบาทล้วน เอาขายทีละห้าสิบบาท นี่ครับปูสดๆเด้อ พูดนะผู้เป็นแต่แซ่บกุ้งแช่น้ำปลากุ้งดองครับกุ้งดอง กุ้งดองปูดองห้าสิบบาทห้าสิบบาทล้วน มันเป็นแต่แซ่บเลยเด้อ เป็นแต่แซ่บ คนขายแซ่บ อยู่บัวขาวอยู่บัวขาวนี่บ่ ทุกวันพฤหัสตลาดนัดคลองถมอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ทุกวันพฤหัสบดี จะกินมานี่เด้อครับแซ่บๆเด้อทายเบิ่งก่อน ทายให้เบิ่งนี่นี่ โอ้ห้าสิบบาทเลยครับมีหมดอยู่นี่ ประเภทยำ มีผู้ขายก๊อบยำ
ยำรวมครับ
ก๊อบยำ ก๊อบยำ อยู่อำเภอโพนทองบ่ โอ้ก๊อบยำอยู่อำเภอโพนทองเลยครับ โพนทองร้อยเอ็ดเป็นตาแซ่บเลยครับห้าสิบบาท ยำใหม่ๆเลยยำใหม่ๆ ขอบคุณอะไร อืมพ่อค้า อาหารอีสาน อาหารอีสานปน เริ่มต้นเท่าไหร่สิบบาทห้าบาท ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพร้อม อาหารอีสานนะครับตลาดนัดคลองถม วันพฤหัสยังมาแรง เศร้าบาทปน ตลาด อ่ะขายดีนะครับเด้อ ผมติดเพลง ลืมทายหอยนางรม
หอยนางรมสดใหม่ค่ะตัวใหญ่
สดใหม่เนาะ ห้าสิบหรือร้อยครับ
ร้อยค่ะสาม
โอ้ร้อย นะ
สามกระปุกร้อย
โอ้สารกระปุกร้อยสามสิบห้าบาท
เครื่องมีผักให้ครบ
มีเครื่องมีฝังให้ครบหอยนางรม
หอยสดหอยใหญ่
หอยสบหอยใหญ่หอยนางรมนี่เป็นเครื่อง ไห่ฟรี่เลยเนี่ยเนาะ แซ่บๆเด้อร้านเดียวกันกับกอบย่ำเนาะ กอบกอบยำนะครับ กอบยำจากอำเภอโพนทอง ร้อยเอ็ดนะครับขอบคุณหลายๆไหมครับ ประเภทหมูย่าง เจ้าเดิมนะครับ โอ้ เจ้าเดิม เจ้าเดิม เจ้าเก่า ไม่เปลี่ยนแปลง เคยย่างอะไรก็ย่างอันนั้น อืม แล้วก็อร่อยด้วยนะครับนี่ พวกหมูย่าง หมูย่างคอหมูย่าง อันนี้เป็นหมูกรอบ แซ่บแซ่บเพชรเอง ผู้ย่างกับผู้เก่าคนเดิม <laughs> มื้อนี้เพิ่นฮ้อนบ่เพิ่นคือบ่ปากผู้ย่าง ฮะ
เมืองบัวขาว
หมูย่างเมืองบัวขาว น้ำจิ้มอร่อยอร่อย หวัดดีผู้ย่าง หวัดดีครับ ผู้ย่างผู้เก่าอยู่ตัว <laughs> สมบูรณ์ขึ้นเนาะ แต่ว่าผู้ชายขึ้นหลอดลงเขาว่า
ออกกำลังกายบ่
ออกกำลังกายออกกำลังกาย แซ่บๆหมูย่างบัวขาว เอาเลยครับ แซ่บๆเด้อ เริ่มจากจักบาทขึ้นไปเฮ้าสามสิบห้าสิบ โอ้นะครับเอาเป็นแบบแซ่บเด้อนี่ หมูกรอบหมูกรอบ ขอบคุณหลายผู้ย่าง ครับสวัสดีครับ โอ้ลูกชิ้น ลูกชิ้นห้าบาทสิบบาท สดๆใหม่ๆเลยครับลูกชิ้น โอ้เป็นตาแซ่บอะ อันนี้เป็นต้มเครื่องในนะครับ เป็นหมูนะครับต้มเครื่องในหมูละ สามสิบบาทเนาะ เป็นต้มเครื่องในหมูเด้อ เนี่ย เริ่มสามสิบบาทละ
สามสิบห้าค่ะสามขีด
โอ้สามขีดร้อยสามสิบห้า สามขีดร้อย พอรู้ว่าขอบคุณอะไรล่ะ พอใจเดียว เปิดประมาณกั้งเบิ้งพอใจเดียวก็น่านี่ ปาด เข้ามาผู้เดียวเลยตัวนี้เนาะ เข้ายากผู้เดียว ยากคนเดียวเลยพอใจเดียว ขายประเภทไก่ กำลังใหญ่ครับเพิ่นมาผู้เดียว เห็นแต่พัดลม ไก่ พอใจเดียวสวัสดีครับ โอ้พอใจเดียว พอใจเดียวพอใจเดียว สี่สิบบาทหกสิบบาท ไก่ต้มน้ำปลาได้ครับ พอใจเดียวไก่ต้ม น้ำปลา ไก่ต้มน้ำปลาเล่านี่ คนเราใหญ่เลยครับเอาอยากได้สี่สิบบาทหกสิบบาท ตามป้ายนะครับพอใจเดียวไก่ต้มน้ำปลา หมูพะโล้โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ ประเภทหมูพะโล้ สดสด สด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  โอ้เป็นตาแซ่บนะครับ <laughs> น่าอร่อย อาหารไทยสวัสดีครับ ฟ้าตัว สามสิบบาทมีหลากหลาย
ปลาก็มี
มีหมดอยู่นี่
จากแกงส้มไข่พะโล้
อืมส้มไข่พะโล้มีหมดอาหารไทย
อาไก่
ตลาดนัดคลองถมวันพฤหัสเนี่ยบแรง อยากอาหารไทยให้มานี่ได้มีหมดอยู่นี่
ไทยๆครับ
เริ่มสามสิบบาทเลยครับ
สามสิบบาทนะครับ
สามสิบบาททุกทุกอย่าง ข้าวนี่เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทครับ
สิบ โอ้สิบบาทข้าวสิบบาทกะปิสิบบาท
บาทก็อิ่มได้นะครับ
อืม สิบบาทก็อิ่มได้
ครับผมกะปิครับสิบบาท
อืมเอามีหมดเด้อ พี่น้องอยากกินแบบนี้นะครับ
เยอะๆนะครับ
บ่ต้องยุ่งยากเมื่อเฮือนบ่ต้องไปเฮ็ดหยัง มานี่ซื้อสามสิบบาท กลับไปกินได้สำบาย แล้วแรงเลยเด้อ บ่ต้องไปดังไฟบ่ต้องไปเปลืองแก๊ส เอาให้บริการพี่น้องตลาดนัดคลองถม เนี่ยมื้อแลงวันพฤหัสกลับมานี่ละเอาสามสิบบาท ขอบคุณหลายพ่อค้า
ครับผมครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณหลายครับ นี่ประเภทของหวานครับสิบบาท มีหมดอยู่นี่ของหวานสิบบาทเท่านั้น สิบบาทเท่านั้น สิบบาทสิบบาท สิบบาทเท่านั้น สวัสดีครับ ผู้ผสมสูตร จะแซ่บไม่แซ่บกับอยู่ขึ้นอยู่กับผู้ผสมสูตร <laughs> อยากได้หยังสั่งได้ นี่คือสูตรผสม สั่งได้คือก๋วยเตี๋ยว เป็นตาแซ่บตัวนี้สิบบาทเนาะล่ะเนาะ โอ้สิบบาทเด้ออันนี้ก็สิบบาท ของหวานสิบบาทสิบบาทเอาขายดีแล้วขายดีแล้วครับ ขายดี ปิ้งหมูเจ้าเดิม ห้าบาทสิบบาท <laughs> ห้าบาทสิบบาท ตลาดแรกนะครับมื้อนี้มาอยู่ตลาดนัดคลองถมวันพฤหัส แซ่บๆเอาสิบบาทห้าบาท ประสบการณ์หลายครับน้องมันขายตลอดเลย ตลอดตลอดประสบการณ์ มีไม่ใช่สี สี่สิบบาท มีหนัง มีหนัง แซ่บ ทอดเอง ประเภทขนมนะครับทำเอง สดสด ทำเองสดสด ขายดีไข่หงส์ ผลิตสดสดด้วยครับด้วย เอาขนม ขนมไข่ ใบบัวโบราณ เก้าบาท เริ่มที่ยี่สิบบาท
พร้อมทั้งอีกสิบบาท อ้วนถ้ามาใจดำ
เอาเหล้าคือ เหล้าคือขายดีแต่
เอาอันนี้สักก่อนก็ได้
ฮะ ขายดีตัวเราเนี่ย แซ่บบ่ผู้ซื้อ
แซ่บค่ะ
แซ่บแม่นบ่ เหล้าคือขาย เหล้าคือขายดีแท้ ไม่มีเวลาตอบเลย ไม่มีเวลาตอบเลย ขายดีขนาด มาผู้เดียว มาผู้เดียวจ้อย ขายดีวันนี้ มาผู้เดียว ว่าเราขาย ขายดีที่ตลอดว่างเราเนี่ย <laughs> ขายดีวันนี้คือมาหน่อยแต่ดิหมายถึงผู้ขายเนี่ยเอามาอีกจักคนสองคนหมดแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ขายดีแล้ว ขายดีขายดี
ระวังเสือถือ
ยำมาม่ายำมาม่าไม่มาเป็นตาแซ่บครับเดี๋ยวนี้
ไปมาน้ำตกจ้า
ผัดมาม่าเริ่มจากบาทของเรายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบมาม่ามาม่าผัดมาม่าเสียงเพลงเยอะเลยขายของแม่ค้าเป็นตาแซ่บปลาราดพริกโอ้
กี่ตัวคะ
เริ่มจากบาทเหรอ
หกสิบบาทจ้า
หกสิบบาทอาหารไทยตัวนี้มี
เอาห้าสิบตัวเหรอจ้าเดี๋ยวไปส่งที่บ้าน
<laughs> ไปส่งได้ป่ะครับบ่
จ้าส่งได้ค่ะขายส่งด้วยจ้า
โทรเบอร์ใดล่ะหาเพิ่นอยากไปส่งให้ <laughs> ไข่เค็มเอาเล่าขึ้นร้องเพลงมวนแต่เพลงสมัยแปดสิบปีขึ้นหลังเล่าบ่ได้แงกหน้าเบิ่งผู้ใดได้ก้มร้องอย่างเดียว
เบิ่งเนื้อร่องอย่างเดียว
เออเบิ่งอยู่โทรศัพท์บ่เลยไผผ่านไปผ่านมาบ่สนเลย
แยกนี้ว่าได้เดี๋ยวเนื้อเนื้อ
แยก แยกนี้จากจากโทรศัพท์บ่ได้
แล้วก็ทานอ่อนอ่อนลงอ่อนลงแล้วก็หาได้
เออโอ้เราอยู่บัวขาวนี่บ่เจ้าเดิมแหนมคุกยังสี่สิบบาทอยู่บ่หรือจักบาท
ห้าสิบค่ะ
โอ้ขึ้นแล้ว
ห้าสิบแล้วค่ะ
เป็นห้าสิบเนาะ
ค่ะ
โมเมนต์สี่สิบแหนมคลุก
แล้ว
ขึ้นมานานแล้ว
ค่ะ
แม่ค้าขายแหนมคุกหรือยำแหนมนะครับเด้อเอาโทรสอบถามก็ได้ศูนย์เก้าแปดหนึ่งเก้าสี่เก้าเจ็ดห้าห้ายำแหนมแซ่บๆถุงละห้าสิบบาทอยากได้แบบปรุงให้แล้วก็ได้
ค่ะ
หรืออยากได้เอาไปเคี่ยวเอาก็ได้แล้วแต่แม่ผู้ซื้ออยากได้นี่กำลังปรุงนะครับแซ่บๆโทรมาเบอร์นี้แหละเนาะ
มาเลยนะคะ ค่ะ
ไปส่งให้ฮ้อนเฮือน
ค่ะ
<laughs> โทรไปส่งให้ถึงบ้านเอาเป็นตาแซ่บของเราดีได้อนี่เด้อแหนมคุกหรือยำแหนมเจ้าเดิม
ค่ะ
ธรรมดาขายอยู่ตลาดโฮมแรง
แมนค่ะ
มื้อนี้เป็นวันพฤหัสคลองถมเนี่ยมื้อแรงมาขายในตลาดนัดนี่วิธีเฮ็ด คุกอีหลีครับ คุกจนเข้ากันจน
ค่ะคลุกจนเข้ากันนะคะ
โอ้ได้หลายห้าสิบบาทเนาะ
อันนี้สองชุดค่ะ
โอ้สองชุดบ่เนี่ย
ค่ะ
นึกว่าชุดเดียว
<laughs>
สองชุดเด้อนี่เด้อ
จ้า
สองชุดโอ้นี่ครับอ๋อเบิ่งคักๆเลยนี่เออนี่นี่ผู้ขาย
มา
ชุดละห้าสิบบาท โทรสั่งได้ได้ศูนย์เก้าแปดหนึ่งเก้าสี่เก้าเจ็ดห้าห้าแหนมคุกเราก้มเบิ่งเนื้ออย่างเดียวเนาะก้มเบิ่งเนื้อแล้วสั่นหัวงอนงอดบ่ได้สนไปเลยว่าสิย่างไปย่างมาโอ้อาหารไทยสวัสดีครับ
ตาอะไรคะคุณตาอันนี้ป่นปลาข้อนะ
อ่าคุณตา มีนึ่งปลา
นี่ไงป่นปลาข้อใส่อีกระปู
โอ้ก็เป็นตาแซ่บ
บอมี่ค่ะ อันนี้ลาบปลาดุกพ่อ
ลาบปลาดุก
ว่าพิษเก่าบ่
โอ้ยกะอันอันอันกะคาล่ำเอาก็แล้วแต่พ่อ อันนี้ป่นปลาคอค่ะใส่อีกระปู
จักบาทแหละครับ
สามสิบจ้า
สามสิบขึ้นไปเนาะ
อันนี้ซุปบะหมี่พ่อ
ใส่ปีที่ว่าน
โอ้ตัดใจได้ก็บ่ต้องไปใส่อันป่นปลาเลยพ่อเอ้ย
ปวดออกหน้าหน่อยไหม
ซุป
ใส่ใส่ใส่
ซุปบะหมี่ไม่ใช่สีบ่
ใส่ค่ะ
ไม่ใช่สี
อันนี้ออมหวายออมหวายจ้า
ออมไหวออมไหว
ออมหวายบอก
ออมไหวแกงหอยแกงผักขี้เหล็ก
อันไหนจ้าพ่อ
เอาตักอันนั้น สู้กับนี่นั่น
อันนี้ลูกสาวบ่ครับบ่
เจ้าบาทพ่อ
ลูกสาว สวยๆ
นี่ใส่ยักษ์เศร้ากัน
เก้าบาท
สิแซ่บบ่กันบ่แซ่บเดี๋ยวมาคืนเด้อ
แซ่บคุณตา
เจ้าเก้าเฮ็ดกับแซ่บเพื่อใส่งาน
เออ คันบ่แซ่บเอามาคืนคืนเงินให้ <laughs>
เอาแล้วแม่นบ่ตาลน่ะ
จ้า
เอาแล้วซุปบะหมี่
เอาออกแม่นี่
ซุปหมามี่ขายดีไหนสิกลับมาซื้อไม่กินเดี๋ยวเดี๋ยวทายแม่ยายนี่ก่อนคุณยายถ่ายคลิปยาวได้บาทนี่ขายดีตลอดเลยอาหารไทยเด้อของคุณยายสามสิบบาทไปเรื่อยๆครับยายอยู่บัวขาวนี่เด้อนี่เป็นอาหารไทยมีหมดครับแกงเขียวหวานผัดเผ็ดแกงส้มแกงอย่างนี้มีหมดอยู่เนี่ยของคุณยายคุณยายอาหารสำเร็จหยิบเอาเลยนะบ่ต้องยุ่งยากเมื่อก็กินเลยนะครับขายดีเลยเอานี่ตลาดนัดคลองถมวันพฤหัสอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ